นี่ครับหน้าตาของเจ้ามิตซู T หนึ่งสี่ศูนย์นะครับแรงดีไม่มีตกนะครับ ซีน็อกน็อกไปก่อนแล้วครับมิตซูไม่น็อกนะครับ โอ้นี่น้องเล็กสู้พี่ใหญ่ได้สบายเลยนะครับตัดมันมากเลยนะครับ สามพัน เองสำหรับท่านที่ ชื่นชอบนะครับจริงๆมันก็พิสูจน์แล้วนะว่า ตัวเล็กๆหญ้ารกๆมันก็เข้านะครับแต่แค่ใบมีดเราคมหน่อย นะครับป่าราบเลยเดี๋ยวพาไปดู ผลงานมิตซูสักนิดหนึ่ง นะครับ พอหลายท่านกังวลว่าเอ้ยตัวมันเล็กจังเลยอะไรเงี้ยตัดหญ้าจะเข้าเลยนี่ นี่ดูเข้าหรือเปล่า รกมากเลยนะครับทึบเลยนะครับ นี่มิตซูซอยเส้นเละเลย นะครับคือพื้นที่มัน มันรกมากเลยครับเลยยังไม่กล้าตัด ตัดถึงดินนะครับไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างล่างเราก็ เอาแค่ข้างบนก่อนนะครับวันละนิดละหน่อย จริงนี่ส่วนส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็อีกฟากหนึ่งก็ผลงานของมิตซู นะครับใครที่ชื่นชอบก็ จัดได้เลยนะครับ สามพัน บาทรวมส่งครับ สรุปซีน็อกน็อกไปแล้วนะครับ <laughs> จี สี่ เค น็อกไปแล้วเลี้ยงเหลือ T หนึ่งสี่ศูนย์นะครับยังทำงานอยู่นะครับ มิตซูยังทำงานอยู่โอ้โหตัวเล็กแต่มันมากเลยนะ เนี่ยหญ้ารกมากเลยนะครับวันนี้เอาก็เลยตั้งใจว่าตัวใหญ่มาลุยของลูกค้านะครับเอามาลอง แต่สุดท้ายแล้วก็คือตัดไปแล้วก็ พอดับเครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดนะครับตัวนี้ จี สี่ เค ดับเครื่องยนต์แล้วสตาร์ทไม่ติดนะครับ หัวเทียนมัน heat ไปนะครับ เปลี่ยนหัวเทียนไปสองหัวแล้วเนี่ย นะครับแต่มิตซู ต่อเนื่องนะครับ <laughs> มิตซูนู่นบู๊อยู่หลังนู่นนะฮะ หญ้ารกมากเลยนะครับตัดหลังร้าน มิตซูบิชิ T หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ ตัวนี้ สามพัน บาทรวมจัดส่ง มิตซูบิชิมือสองจากญี่ปุ่นนะ เอามาลองตัดให้แล้ว ลองตัดหลังร้านนี่แหละ <laughs> ฝาลาบแล้วนะครับ มิตซู หญ้าเนื้อเหนียวก็ได้ น้ำหนักเบานะครับ รอบเร่งดี ตัดได้ต่อเนื่องนะครับ สามพัน บาทรวมจัดส่งมือสองจากญี่ปุ่น ท่านที่ชื่นชอบมิตซูก็ สั่งซื้อได้เลยนะครับ มีอุปกรณ์พร้อมให้เรียบร้อย ถือว่าผมมาเทสตัดให้แล้วกันนะครับ ยืมมาใช้นะครับ สวัสดีครับ